Airbnb เปิดตัวไกด์บุ๊กเที่ยวกรุงเทพ สี่ ย่านสร้างสรรค์ Airbnb Creative Guide to Bangkok ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยวและนักเดินทางอีกหลายคน ได้มาสำรวจย่านสร้างสรรค์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้เชื่อมต่อกับคนในพื้นที่ และค้นพบความพิเศษหรือเสน่ห์ที่แตกต่างไปของย่านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาก่อนสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลใหญ่ที่สุดของประเทศไทยสำหรับกรุงเทพนั้นเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์มากมาย ซึ่งหลายๆนักเดินทางอาจจะยังไม่เคยเยือน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพมหานครได้เปิดตัวโครงการย่านสร้างสรรค์นำร่อง ยี่สิบ ย่าน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชุมชน ที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆทั่วกรุงเทพ โดยแต่ละพื้นที่ประกอบไปด้วยร้านอาหาร ร้านค้าดั้งเดิม แกลเลอรี่ คลอง และวัดวาอารามต่างๆ ที่น่าสนใจ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลด Airbnb Creative Guide to Bangkok ได้ที่ news dot airbnb dot com
Sure. Uh, we are very excited uh, to announce the launch of the Airbnb's Creative Guide to Bangkok. Uh, this is the first time ever that Airbnb has launched a city guide for Thailand, and the focus is primarily to bring a spotlight on some of the lesser known neighborhoods, um, and the four neighborhoods that we spoke about are highlighted in this guide. Um, the idea is that Airbnb travelers are very different from traditional travelers. They like to immerse themselves in the local communities that they visit. They like to stay longer. And when they do this, they want, uh, to go and explore some of the most local gems, like, for example, the local restaurant, the local creative gallery, um, the local, and they like to experience the local hul-, culture and heritage. And I think through this guide, we want more and more travelers from across the world, given that Airbnb is a global platform present in over two hundred twenty plus countries, uh, to come and experience Bangkok in a way that they have not done, uh, to experience Bangkok off the beaten path. And I think this is all in line, uh, to support the B M A's effort, uh, to focus on some of the creative neighborhoods, as well as highlight Thailand's, uh, soft power, uh, to make Thailand the biggest homestay destination in the world.
Hidden Gem ของเรานะคะ เพราะว่าเราเทียบแล้วเนี่ยว่านักเดินทางอะค่ะส่วนใหญ่ที่มานะคะ ตอนนี้จะแตกต่างกันกับทางแพลตฟอร์ม Airbnb กับทางนักเดินทางทั่วไปนะคะ เพราะว่าทางของ Airbnb เนี่ยเป็นนักเดินทางที่อยากจะแบบมี immersive experience อยากจะมาลิ้มรสอยากจะมามีประสบการณ์จริง อยากจะมาอยู่มาดื่มด่ำจริง ๆนะคะ มาสำรวจในพื้นที่ที่เหมือนเป็นแบบ local gem นะคะ มีกินในที่ที่คนท้องถิ่นกินจริง ๆ อย่างนี้เราก็จะอยู่นานขึ้นมากด้วยค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ เป้าหมายหลักของเราคือเราอยากที่จะทำให้ บริเวณที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่ของกรุงเทพนะคะ แต่ว่ามันมีความหลากหลาย มีวัฒนธรรมที่ดี มีสิ่งน่าสนใจมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่รู้จักให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมามากยิ่งขึ้น แล้วเราเองก็อยากจะสนับสนุนนะคะ ความพยายามของกรุงเทพมหานคร ในการที่จะทำให้กรุงเทพเนี่ยนะคะ เป็นเมืองการท่องเที่ยวที่มีความสร้างสรรค์และเป็นหรือว่าเป็น Creative District อย่างที่ได้กล่าวมาเป็นย่านสร้างสรรค์ต่างๆ แล้วก็ยังผูกโยงกับเรื่องของ Soft Power ซึ่งเป็นนโยบายระดับประเทศไทยด้วยนะคะ แล้ว Airbnb เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่มีประเทศสมาชิกมากมายนะคะ เราก็คิดว่าอันนี้เป็นจุดที่ดีมากที่เราสามารถที่จะมาไฮไลท์ให้เห็นนะคะ แล้วก็ทำเป็นการสนับสนุนนโยบายที่อยากจะให้ประเทศไทยเป็นโฮมสเตย์ลำดับต้นนะคะ หรือเป็น Top Homestay Destination ด้วยค่ะ
I think this is a start. Uh, we will continue to focus on highlighting, uh, more, uh, neighborhoods through multiple channels and not just the guidebook. Uh, but for now, our focus is on these four neighborhoods and to highlight, uh, these old Bangkok, uh, hidden gems, uh, to the rest of the world.
คือในอนาคตนะคะเราว่าน่าจะมีความสิ่งที่เป็นเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ หลายเป็นช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ แต่ในตอนนี้นะคะเราอยากที่จะเน้นใน สี่ ย่านนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็น Hidden Gem เป็นสิ่งที่มีความหมายมาก แล้วก็มีความน่าสนใจ มีความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์มากนะคะ ซึ่งมันถูกซุกซ่อนไว้ แล้วมันก็เป็นเขตที่เป็นเมืองเก่าของกรุงเทพที่เคยเป็นหัวใจของกรุงเทพมหานครในอดีตจริงๆค่ะ
We are definitely seeing that Thailand is one of the top destinations, uh, in terms of, uh, guests visiting throughout Southeast Asia. In fact, uh, in twenty twenty-three, it was the number one destination in Southeast Asia, uh, that guests visited. What we've also seen is on our platform, which is Airbnb, uh, the nights booked in Thailand grew by almost sixty percent year over year. Um, and that's a very encouraging sign. What we see is that all kinds of travel, uh, you know, is, is growing on Airbnb, whether it's international or domestic. Uh, solo travel has seen almost fifty-two percent increase year over year. Group travel has increased almost eighty percent increase year over year. And within the group travel, uh, small group travel is something that we are seeing, uh, grow very strongly. So many people are coming to Thailand in pairs or in solos and are immersing themselves, uh, in the local culture, in the local communities. Uh, and I think this trend will continue to grow. We also spoke about, uh, long-term stays. So it's not just, uh, people coming in for shorter holidays. They're also coming in for longer-term stays and then kind of not just going to Bangkok, but they're also exploring other parts of Thailand, uh, which is also a very encouraging sign.
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ คุณอามันได้ตอบว่าประเทศไทยนะคะเป็นถือเป็น Top Destination ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จากการผลสำรวจของ Airbnb ก็คือว่าจำนวนคืนที่มีการจองเนี่ยก็คือสูงมากขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบแบบ year on year นะคะ แล้วเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ และในแพลตฟอร์มของเรานะคะ เราก็เห็นความเพิ่มขึ้นของความหลากหลายในการเดินทาง เช่น มีทั้ง Solo Traveler เดินทางลำพัง หรือว่า Small Group เดินทางเป็นกลุ่มเล็กนะคะ หรือเดินทางเป็นคู่นะคะ ซึ่งเทียบสถิติ year on year แล้วบางกลุ่มเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังเห็นแนวโน้มของการ พักแบบ long term stay ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่อยู่ในกรุงเทพแต่ว่าไปจังหวัดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ค่ะก็ในในส่วนของเรื่องการสนับสนุนใช่ไหมคะคำถาม นะคะโอเคค่ะก็เอ่อสำหรับเอ่อ Creative Guide นี้นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะที่เราอยากที่จะเป็นเอ่อ Airbnb อย่างเงี้ยค่ะในฐานะของเอ่อองค์กรภาคเอกชนเนี่ยเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของ Soft Power นะคะอย่าง Creative Guide ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะเรียกว่าแน่นอนว่าตอนนี้ของเราเป็นโลกออนไลน์นะคะถ้าเกิดว่าเอ่อทุกคนนะคะได้เห็น digital content ได้เห็น Creative Guide นี้ที่ผ่านทางพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะก็อยากที่จะให้แชร์นะคะแล้วก็ให้เกิดกระแสที่มันเหมือนกับว่าเป็น butterfly effect นะคะว่าทุกคนเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะที่เป็นคนไทยก็สามารถที่จะสร้าง Creative Guide ตรงนี้ให้กับชุมชนของเรานะคะก็ต้องฝากตรงนี้ด้วยค่ะ ก็สำหรับเทรนด์การท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศนะคะในในส่วนของสถิติการจองอะไรต่างๆเนี่ยเราเอาเราไม่สามารถที่จะแชร์ข้อมูลได้ในในตอนนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนะคะอย่างเช่นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักๆอย่างเช่นชาวจีนเนี่ยค่ะที่กำลังค้นหาที่พักบน Airbnb เนี่ยเราก็พบว่าประมาณช่วง Spring Season ที่จะเป็นช่วงที่เขาจะเริ่มเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยติดหนึ่งใน Top สิบ Destination นะคะที่เขาอยากที่จะมานะคะและสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นที่ช่วยทำสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของ Creative Tourism ของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเองเนี่ยเราก็พบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยค่ะที่ใช้ Airbnb ในการค้นหาที่พักอะค่ะเขา เขายังเอาเขายังค้นหาที่พักที่อื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยกระจายรายได้ในการท่องเที่ยวไปสู่เมืองอื่นๆค่ะ คืออย่างที่เราได้เราได้แชร์นะคะสถิติตอนแรกไปเนาะว่าอย่างช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งเร็วๆนี้ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยค่ะก่อนเขาก็ต้องมีการทำการค้นหานะคะเพื่อที่จะจองที่พักเนี่ยเราพบว่าประเทศประเทศจีนเนี่ยค่ะได้ค้นหาประเทศไทยเพื่อที่จะเข้ามาพักในช่วงของเทศกาลตรุษจีนซึ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นอันดับหนึ่งนะคะอย่างคือสถิติที่เมื่อสักครู่นะคะก็ที่ได้แชร์ด้วยก็คือว่านอกจากประเทศหลักนะคะที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอเมริกาเป็นประเทศหลักแต่อย่างอื่นเนี่ยเราก็อยากที่จะขอเน้นย้ำว่า Airbnb เนี่ยเป็น global platform นะคะเรามีเรามีที่พักอยู่มากกว่าที่สองร้อยยี่สิบประเทศทั่วโลกเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวหลักที่เข้ามาเนี่ยค่ะในประเทศไทยเนี่ยนอกจากอเมริกาเราก็จะเห็นว่าเรายังมีประเทศจีนเป็นประเทศที่สองนะคะแล้วก็มีเยอรมันนะคะแล้วก็ประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศเกาหลีก็ซึ่งจะมีความหลากหลายที่จะได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยค่ะ
ในเทอมในเทอมของ